เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เขี่ยตัวใดก็ลงน้ำตัวนั้น
แค่นี้น้ำบ่ลึก
เห็นบ่ นี่ ได้อีกแล้วเขี่ยแล้วกระโดดดงเลย มาอีกแล้วพี่น้อง
แต้มที่หาครับนี่เพิ่นออกจากนี่
นี่
เขียว
เขี่ยกระโดดมับกระย้อนบอกกระโดดไปใกล้เนาะ
โอ้ยหัวเขียวลุ่มๆเลย
มันพี่น้องมัน เอาจับ
นี่แต้มที่7มาแล้ว รัวๆเลยครับ รัวๆเลย
มันอีกแล้วคนมัน
กำลังฮอน
<laughs> เดี๋ยว
กำลังกระแทกไง
ตัวใหญ่ตัวหน่อยตะเวง
กำลังฮอน กำลังกระแทกไงกำลังกระแทกไง
กำลังกระแทกเนาะ มับเอาจับเลยค่ะ
แต้มที่11มาแล้ว
หมานจัง เอา สิหมานไปเรื่อยๆแหละเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าก็เกี่ยวเขาไกลสิแล้วล่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน FC เก่า FC ใหม่ วันนี้พาพี่น้องลงเล่นขี้ตมแล้วครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเลาะเห็ดเนาะ มื้อนี้ขึ้นฮอดกบ เห็ดเอาไว้นั่นอีกก่อนพี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวลงทงลงทาหากบหาเขียด
สลับกันไป
ก่อนจังค่อยแมน
สลับกันไปเนาะครับ
หมุนเวียนกันไปกับเก็บเห็ดเนาะ
นะครับมื้อนี้เป็นลุ้นกันเลยครับมื้อสิมานซำใดมื้อนี้
เขียสองเจาะ
ที่แน่ๆญาติหมานแล้วเคลียร์เลยหมานเลย
นี่ห้อยเคียสองจักสอง ดามเกียวเลยพี่
แต้มแรกแห่งมันมื้อนี้เป็นกบเมบไต้ฟางครับกบหมอบ
กำลังนั่งกระเทกง่ายเนาะ
สอง อ้าว
จับเลยค่ะ
แล้วครับแต้มแรกแห่งมัน
หมานแล้ว กำลัง นี่
มันไหลมาเทมาครับ
นั่ง ไหลมาที่มา
ประเดิมแต้มแรกแห่งมันมื้อนี้ครับ
นี่ มัน ที่จะทางจะให้เจ้านายลูกหลานมันหมานเด้อลูกหลานมาเก็บถ่ายคลิป ให้ได้ปังปัง
เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมบ่ได้กดกระดิ่งครับ เป็นกำลังใจช่องตาเพ็งสายเลาะเนาะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ คลิปหาอยู่หากินตามฤดูกาลครับ ตามมาแล้วติดๆแต้มที่สองอู้ตัวนี้ใส่งามครับ
เร็วๆเนี่ย
เดี๋ยวเขาพักงานไปแล้ว
โอ้ย
บ่อยู่เลย จับเลยไหม
เต้นเขามานี่แหละ
เห็นดินอยู่รอนี่เลย นี่
นั่น ได้บ่บัด
<laughs> เห็นเลยแต่ภาพสวยๆยังคันแหละ
นี่ก็สวยคือกัน
ท่านบ่น้ำไหลตึง
แต่เพ่งเปิดเคลียร์มาละเต้นกระโยงเขามานี่ ขอยย่านมันอยู่ไต่งาต้านอยู่นี่ พ่อบอพี่น้อง ท่านบอ ตาเพ่งได้คุบแล้วพี่น้อง
อยู่ใกล้น้ำลีลาบ่ได้ <laughs> ปล่อยไปหายไปแล้วตัวนึงเอาบ่ได้ครับ
ลีลาบ่ได้ มาแล้วมาแล้วแต้มที่สาม มันตาเพ่ง งมบ่ได้ตัวหนึ่ง
ผ่านไปตัวหนึ่งแล้ว
กระโดดออกผาดไปตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
ขันธรรมทันกับซี
<laughs> สามแล้วสามแล้วนี่ ได้บ่บัดนี้
มาแล้วครับแต้มซี
สี่แต้มแล้ว
ท่านจนได้ ขั้นโดนเติบ
กระโดดลงน้ำเนาะ สี่แต้มตามมาติดๆล่ะ ลุ้นกันเบิ่งพี่น้องว่ามือนี้สิได้จักแต้มเนาะ จังได้ก็ได้พ่อปนละดะมือนี้สี่โตนี่ มาอีกแล้วพี่น้อง
แต้มที่หาครับนี่เพิ่นออกจากนี่
นี่
เขียว
เขียกระโดดมับกระย้อนบอกกระโดดไปใกล้เนาะ
โอ้ยหัวเขียวลุ่มๆเลย
มันพี่น้องมัน หาละหาละ ลุ่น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 
มาหาแล้ว
ยังอีกสองแถวเนาะงานนี้เนาะ เคลียร์บ่ทันหมดอีกสองแถวจ้ะ เคลียร์ไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง ทั้งเหินทั้งน้ำ เสียงรถ เคลียร์ไกลๆหนทางเนาะพี่น้อง เสียงรถรบกวนเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ โดนตะเพ่งเคลียร์อยู่ ไป ลุ้นต่อพี่น้อง เคลียร์ไปด้วยกัน หากบใต้ฟาง
หัวเขียวลุ่มๆเลย
พอละตะเพ่งพอละ
หัวลุ่มๆเลยหัวเขียวลุ่มๆเลย
ถอยถอยมือถอย
ต้องหัวบ่
เอาจับเลย
มาแล้วแต้มที่6
<laughs> หัวเขียว นี่ หกละหกละ
นี่เป็นกบ หมอบไต้ฟางล้วนๆครับ
กบหมอบไต้ฟาง
เพราะงานนี้น้ำหลาย
หมอบขี้ต้มอยู่เนาะ เพิ่นบ่ทันกระเทกง่าย
นี่บ่ได้เปิดกบไง มาเคลียร์ไต้ฟางไต้เฟืองเบิ่งครับ หมานละหกครับ กบนากบ
เพ่งหมานอีกแล้วพี่น้อง
รัวๆเลยครับ
<laughs>
แต้มที่7มาแล้วรัวๆ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวขอโทษขออภัย เอาจับ
นี่แต้มที่7มาแล้ว รัวๆเลยครับ รัวๆเลย
โอ้รัว รัวๆแล้วตามมาติดๆแล้ว
งานนี้หา
หาละ งานปุ่นสองเนาะ
งานปุ่นสองแต่เห็นสามแต่ได้สองงานแรก ผ่านไปหนึ่งงานนี้หาได้ทุกตัว
เอา คุบเลย มันสิบ่ทัน
แต้มที่8มาแล้วครับ มาแล้วแต้มที่8อู้เหนียวแตกจากเลย
เอา กบรุ่นเดียวเลย
หัวรั่วเลย
รัวๆแล้ว
7-8 แต้มอะไรกัน
แปด นำเลยได้นี่
แต้มที่3มาในงานเดียว
เสื่องสนดีแท้ๆ
เกือบล่วงไปงานใหม่
นี่
แต้มที่9แล้ว
พี่เขียดอีโมเขาก็เอิ้นกบคือเก่าแล้วคือเก่านั่นล่ะ เอาอีกละพี่น้องเอ้ย เขียดตัวใดก็ลงน้ำตัวนั้น
แค่นี้น้ำบ่เลิก
เห็นบ่ นี่ ได้อีกแล้วเขี่ยแล้วกระโดดดงเลย <laughs> หมานละตาเพ่งมื้อนี้ตาเพ่งหมาน หมานแต่แลนได้คุบได้งมเนาะ
มันเป็นกบไงเลยบ่อยู่กับที่
แม่น
แต้มที่ 10
มันกบแม่มันสิเป็นจังซี่สูตรนี้ล่ะพี่น้อง นำก้นหายสนกันบ่หายสนก็คือได้ เนาะตาเพ่ง
แม่นครับ
<laughs> ไอ้ลุ้นต่อ นี่ นี่ โอ้ปลาขอน น้ำบ่หลายพี่น้องน้ำบ่หลาย ได้ล่ะมันล่ะ เอาเคลียร์ต่อ เคลียร์ต่อลุ้นไปกับตาเพ่งกับยายอาเด้อจ้า มาเจ็บหลังเจ็บเอวนี่กัน แม่นบ่
หอย
หอย
เห็นแต่ปื้อว่าแต่หลังกบ
หมานอีกแล้ว คนหมาน
กำลังฮอน
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว
กำลังกระแทกไง
ตัวใหญ่ตัวน้อยตาเพ็ง
กำลังฮอน กำลังกระแทกไง กำลังกระแทกไง
กำลังกระแทกเนาะ มับ เอาจับเลยค่ะ
แต้มที่ 11 มาแล้ว
หมานจัง เอา สิหมานไปเรื่อยๆ แหละเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าก็เกี่ยวข้าวใกล้สิแล้วล่ะ จักหน่อยกะหาแบบถึงเปิดกบเปิดเขียดแหละบัด
ไหนมาไม้ใหม่แล้วครับ ไม้แรกหมาน 10 แต้ม เบิ่งไม้นี่สิหมานอีกบ่ ไม้นี่เขาเจ้ายังใส่ลอบอยู่นี่ ห้อยใส่ลอบกบ ใส่ลอบใหญ่ซ้ำ บ่แม่นอีแงบ ตัวนี้ลอบของแท้ <laughs> เป็นลอบไม้ห้อยใหญ่ปานนี้ ลุ้นเบิ่งครับ งานนี้สิได้ตื่มสิหมานอีกส่ำใด เอาละ มาแล้วครับ
เห็นแต่ฮูดัง
เห็นแต่ฮูดัง
พี่ พี่
โอ้ แทกได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เอา เปิด
เห็นแต่ฮูดังเพิ่นเนาะ อย่าดิ้นเด้อ ขอหน่อยค่ะ
อ้าว สวยๆ เลยตัวนี้
จับเลย <laughs> อยู่ซื่อๆ นี่ กำลังแทกได้ครึ่งหนึ่ง
อ้าว 11 แต้มแล้วครับ ลงมางานนี้ก็มันแล้ว
มันละ มันละ
ยังเหลือจากเขาใส่แงบอยู่ ใส่ลอบอยู่
เอามึง มางานนี่ หน้านี่ หม่องนี้สิได้จักโตเนาะ
เห็นตัวเดียวครับ หม่องเคลียร์เพิ่นก็บ่หลาย หมานหนึ่งแต้ม สรุปยอดหมานของเฮามื้อนี้ครับ 11 แต้ม ย้ายมาทำเลใหม่ หมานแต้มหนึ่ง หมานอยู่ทำเลแรก 10 แต้มครับ
มานี่เคลียร์ก็บ่พอเนาะ ขี้เก่าเพิ่น
เมื่อยแล้ว
เคลียร์จนเมื่อยได้ตัวเดียว
เมื่อยแขนนะครับ การเคลียร์กบไต้ฟางนี่ ใส่เกี่ยวเคลียร์นี่ ปวดแขนเมื่อยแขน ใส่กำลังหลาย
ปวดถึงแอวพุ้นแล้ว
ครับ มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะหยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้ออื่นพาพี่น้องไปเลาะทางใด
เข้าป่าเด้อมื้ออื่น
เข้าป่า คิดฮอด คิดฮอดเห็ด
คิดฮอดเห็ดแล้ว
ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็หมานอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้หมานกบหมอบไต้ฟางล้วนๆ เลยครับมื้อนี้ มาเคลียร์แถวเพิ่นเป็นตมเนาะ บ่ได้เคลียร์ขี้ดินแห้ง